วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ววาย tag team ครับ tag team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 
ฮาลีลาเรคคอร์ด ตอนศิลปินคนใหม่
เฮ้ย
พี่
อะไร
เดินวนจะครบสามรอบแล้วขึ้นเมรุเผาเลยไหมพี่ คนหรือนาฬิกาเดินวนไปวนมาเนี่ย
รู้หรือเปล่าว่าที่เรียกมาเพราะอะไรเวลายามว่างๆเนี่ยอย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากการแสดงเข้าใจป่ะ
อ๋อได้พี่
มุกค่อยๆซ้อม
แต่พี่ก็ไม่น่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด เวลาพี่พูดอะไรเนี่ยสังเกตเลยนะ
พี่คืออย่าด่า
จะ อะไรอะไรจะทำไม
พี่นุ้ยผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยไง
ก็เพราะมึงไม่พูดไงถึงโดน วันๆห่วงแต่ทรงผมอยู่กับพี่นี่เอ็งเคยอดอยากกันไหม
อิ่มหนำสำราญได้เงินเยอะ
ถูก
ได้กำไรดีมีความสุข
ใช่
เสียอย่างเดียวปวดหัว
คนเราเวลาพี่ป้อนมุกให้อะมันถ้ามันเยอะมันจะปวดอย่างนี้แหละ
อย่าพูดคำว่าป้อนมุกป้อนมือ
พี่ เออ
พี่ป้อนมือให้ผม
พี่ชอบนักตลกเถียงแบบเนี้ย
ไอ้นอนผวาแล้วไม่แต่
ชอบนักละ ไอ้แป้งลุกเลยแล้วก็ไอ้นั่นน่ะเพลงที่ให้ไปท่องอ่ะร้องให้ฟังดิ
พี่นุ้ยไปฟังใช่ไหมคะ
เออ
ก่อนฟังเพลงแรกไปฟังเพลงสุดท้ายก่อนเลยค่ะ
ดีมากแต่จังหวะช้าลงอีกนิด ต้องติ๊กให้คะแนนแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โอ้ย อาจารย์ให้คะแนนแล้ว
ไอ้พวกนี้เอามาอีกทีให้โอกาส
ขอโทษนะคะ
เออ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมเข้ามาตอนหนูหลับ
ได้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 
พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับพอตอนหนูหลับมันเข้ามาจับมาจูบมากอด
ปั๊บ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 
หมวดคะหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่สิบสามตอนสองยามเห็นจะได
มันเป็น้ยังไง
มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรตัวแดงๆหัวใหญ่ๆหน้าจับหน้าจูบหน้าลูบหน้าดมหน้าอมตรงนั้นให้มิดมีขาก็เป็นกลมๆแถมมีขนเหมือนเป็ดกุ้งกิ้งลูกตาก็มีตาเดียวแถมยังเที่ยวท่วมทิศไปทั่วพอยั่วก็ทำหัวโตพอโมโหก็ทำกระดิกตั้งนานไม่เขี่ยสะกิดหนูเลยอยากถามมันคืออะไร
ตอบ
ไอเนี่ยนะ มันคือพืชล้มลุก
แล้วมันลุกตอนไหนล้มตอนไหนอะคะ
มันจะลุกก็ต่อเมื่อมันหิวและถ้ามันอิ่มปั๊บมันก็จะล้มนอนลงไปนิ่งๆ
ใช่
แล้วลำต้นมันเป็นสีอะไรอะคะ
ว้าลำต้นมันก็
ที ที โอ เอ บอกไหม
ไม่ใช่ นี่ก็กระซิบจังเลยไม่รู้อย่าพูดเดี๋ยวข้อมูลพลาด
เต๋า ตรงนี้อย่าสอดแทรก มุกฮาอยู่นี้ ของมึงยังไม่ถึงมึงยังไม่ถึง
อันนี้ไม่ตัดเกี่ยวกับหนูนะคะคะแนน
ไม่เกี่ยวหนูดีแล้วยังไงพืชล้มลุก
แล้วมันมีผลไหมคะ
เฮ้ยผลนี่มีในต้นนี้มีผล
มีกี่ลูกอะคะ
มีสองลูก
แล้วหนูกัดได้ไหม
ว้ายอันนี้ไม่แนะนำไม่แนะนำอย่ากัด
แล้วหนูจิกได้ไหม
ว้ายถลอกไม่เอาเจ็บ
แล้วหนูเอาลิ้นแตะๆได้ไหมคะ
เฮ้ยมันเค็ม แต่ก็พอได้
มันคืออะไรอะคะพี่นุ้ย
อ๋อมันคือหำ
เมื่อกี้ได้กี่คะแนนพี่นุ้ย
เต็มสิบเต็มสิบ
โอ้โห
พี่
เสียงแห้งเลย
โชว์เลยโชว์เลย โชว์เลยไอ้ขี้เดี๋ยวคะแนนลงอำเดี๋ยวคะแนนลงเอาดิ
เสียงแห้งเลย
เร็วๆ
ได้ได้
อยากจะรู้ว่าภาษากลางเนี่ยพูดกับภาษาอีสานเหมือนกันไหม
บ่คือกันครับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง
ถ้าอย่างตื่นเช้ามาแปรงฟัน
สีแขก
ถ้าแปรงข้างบน
สีเทิง
แปรงล่าง
อาอุลตร้าแมน
ติดการ์ตูน
ฉีกจากมดแดง
ต่อเลย
ถ้าอย่างเป็นสัตว์ได้ไหม
โอ้ยสบายเลย
ถ้าอย่างจิ้งจก
ขี่เกี้ยม
กิ้งก่า
ขี่กระปอม
จิ้งเหลน
ขี่โก
และเจ้าของค่าย
ขี่เหนียว ขี้เหนียวดิมึงดูดิน่ะเอาตังค์ไปซื้อเบียร์หมดจ่ายน้อย
อันนี้อำเพิ่มเติม
แล้วถ้าอย่างผมพูดภาษากลางควายบ้านคุณเรียก
คุย
หยาบปะเนี่ย
บ่หยาบครับบ่หยาบครับ
อย่างควายเผือก
คุยดอน
ควายเขาหัก
คุยตู
ควายดำ
คุยแหล่
ควายเป็นแผล
ตัวถลอกเลย
โอ้ยพาไปรักษา
เต๋ายังไม่แน่นแต่กัดอะปูใช้ได้ละ
โอ้ยขอบคุณครับพี่จ๋า
ก็เลยตะกุกตะกักไปกับเต๋าไอ้เต๋าเดี๋ยวสองสามวันพาไปหาพลพันลาว แล้วไปเอามุกจากเขามุกเนี้ย
โอ้
ได้แล้ว
อันนี้คือของเขาต้องให้เครดิตเขานิดนึงเองไปกินไปนอนอะไรกับเขาเลยแล้วก็เก็บเสื้อผ้าแล้วไปอยู่กับเขาด้วย
อ้าวไปเรียนวิชา
จะไล่ผมไปทำไมอะพี่
เปลืองข้าวเปลืองน้ำกูเหลือเกินมึงเนี่ย
โอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยววีคหน้าผมแก้ตัว
ทำให้ดีนะเดี๋ยวแม่เขามาตรวจสอบมุกอะไรพวกนี้ต้องเล่นให้มันโชะโชะโชะกว่านี้เข้าใจป่ะ
อ้าวแม่มาพี่
เออ เดี๋ยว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 แม่อะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
ใครครับนี่ใครครับแม่
กูถามมึงมากกว่ามึงอะใคร
นี่ใครครับแม่แม่นี่ใครนี่
เอาเนี่ยคุณเมธาหมาเมิน
อิงเจ็ต
ผมเมธาฟ้าแวบ
คือวันนี้นะดิฉันอยากจะบอกคุณว่า แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอ่ะทุกคนมายืน
ครับ
แม่ขอแนะนำให้รู้จักนี่คือนิกกี้ปีหมานะ
ปีมากครับแม่
ปีม้าปีม้าเขาเป็นคนปีม้าเขาจะมาเป็นศิลปินคนใหม่ของค่ายลีลาเรคคอร์ดคุณรู้ว่าฉันเพิ่งลงไปใต้มานักร้องใต้นักร้องใต้เพราะตอนนี้กระแสใต้กำลังมา
อ่า แม่ครับถ้าเกิดแม่ไม่มีพี่นุ้ยแล้วผมขอเป็นพวกเด็กแม่ได้ไหม
โอ้ย
ขอเป็นพวกขอเป็นพวกใช้วาจาให้ดีหน่อยไอ้ศิลปินใต้คุณอยู่ไหนแล้วคุณน้องคนใต้
ครับผมผมคนคอนครับ
ก่อนจี้ตำรา
คอนชัยแอร์ ผมนั่งรถทัวร์มานั่งรถทัวร์มา
เด็กรถ ไอ้เวนเด็กเด็กเสิร์ฟผ้าเย็นนี่หว่า
ทัวร์มา เขานั่งรถทัวร์มาอย่ะ
อ๋อนั่งรถทัวร์
ผมไปมาไล่จังหวัดแล้ว
ไปจังหวัดไหน
อยุธยาภาชีปัตตานียะลายะลาสุดอันดามันสงขลาสตูลอับดุลเลาะอับดุลเลาะเอ๊ะ
เฮ้ย
เห็นไหม
นั่นหนุ่มบางกันสู้สู้
เขาเขามีการพลิกแพลงพลิกแพลง
บางกันสู้สู้
เขาไม่ได้รู้แรงอุ้ยล็อกอาร์มล็อกมาจะลงเล่นตำล็อกไม่แม่เขารู้จักฉีกเห็นไหมเออเนี่ยไอ้พวกนี้ดูเป็นตัวอย่างไว้นะลูกดูเป็นตัวอย่างไว้
แม่ชอบไหม แม่ชอบแม่ชอบคนจีกไหม
โอ้ยชอบฉีกอ่ะลูกอ่ะชอบฉีกแม่ชอบฉีกไหมเ
ใช้ได้
ผมเก่งไหมผมเก่งไหม
ขาเขามีไหวพริบเขามีไหวพริบ
เพลงใต้ร้องได้ไหม
ลองได้
ไหนลองร้องดิร้องร้องเพลงใต้
อ่ะร้องให้เขาฟัง
ร้องแล้วแล้วคุณต่อแล้วคุณต่อ
อ่ะรู้แล้วรู้แล้ว
ได้
อ่ะร้องเออคุณอยากฟังเสียงเขาดูใช่ไหม
อยากฟังเสียงเนี่ย
อ่ะ
อ่าอ่ะเพลงใต้
บ้านน้องอยู่ไหนบ้านน้องอยู่ไหน
บ้านน้องอยู่นี่บ้านน้องอยู่นี่
นาน้องอยู่ไหนนาน้องอยู่ไหน
นาน้องอยู่นี่นาน้องอยู่นี่
นาทองน้องอยู่ไหนนาทองน้องอยู่ไหน
หน้าท้องทองอยู่นี่หน้าท้องทองอยู่นี่
ใต้ท้องน้องมีอะไรใต้ท้องน้องมีอะไร
โอ้ย ก็ถามแม่มึงสิ
โอ้โหโจ๊ะโจ๊ะนี่นัดกันมาป่ะเนี่ยถามจริง
ไม่ไม่คนมันเข้ากัน
ผมไม่ชอบนะตลกที่มันนัดนัดกันเนี่ยมันมันไม่ธรรมชาติ
จังหวะไม่ดี
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ากัน
ตกลงพามาทำงานหรือพามาเป็นผัวมึงเนี่ยฮะ
อันนั้นก็อันนั้นมันแล้วแต่เขาจะพิจารณาเอาดีกว่าไหนๆเขาก็มาแล้วนะเดี๋ยวฉันจับเขาเซ็นสัญญาในวันนี้เลย
คุณอย่ามาตามใจเด็กไม่ได้นะทุกคนต้องรักเสมอภาคกันหมดนะคุณไม่ใช่ไป
อันเนี้ยมองไปเนี่ยมันมีอนาคตส่วนคุณอะคุณมองไปข้างหน้าสิคุณเห็นอะไรไหม
ผมไม่เห็นอะไรเลย
นั่นแหละอนาคตคุณไง
ถ้าผมไม่รับอะคุณจะฮาไหมมุกเนี้ยฮะ
มาเซ็นสัญญากันเลยดีกว่าเซ็นตรงนี้เลยนะจุกนะเซ็นตรงนี้นะเป็นสัญญาเดี๋ยวว่าเซ็นแต่ชุดชีวิต เอ๊ะปากกามันมีสองด้ามเหรอลูกเอ๊ะเอาเอาด้านนี้เขียนดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย คุณทำอะไรต่อหน้าต่อตาผมเนี่ย
อะไรอ่ะ
คุณเป็นเออหอหมกอะไรไอ้นี่เฮ้ยเล่นอะไรอย่าล่วงเกินมากนะเว้ย
อะไรผมผมผม
นี่เจ้าของบริษัท
ผมเซ็นสัญญาครับพี่เบ้า
เขาทำยังไงเมื่อกี้เขาทำไง
ขอเซ็นสัญญาต่อเลยดีกว่า
เป็นยังไงอ่ะยังไงเซ็น อ่ะเซ็นไป เป็นจ๊อบจ๊อบ
โอ้ย เจอเพื่อนร่วมโลกผมด้วย
จ๊อบจ๊อบ
โถทำไมทำแบบนี้กับเมธาได้ลงคอล่ะคะพี่ต๊อบ
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.